อีกเพียงสองวันก็จะถึงวันเลือกตั้งสมาชิกสภากรุงเทพมหานคร และการเลือกตั้งผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร รวมถึงการเลือกตั้งนายกเมืองพัทยา ซึ่งแม้ว่าจะเป็นการเลือกตั้งระดับท้องถิ่น แต่ก็มีความสำคัญอย่างมาก และว่างเว้นจากการเลือกตั้งมาเป็นเวลายาวนาน เพื่อให้ได้ผู้มีความรู้ความสามารถตรงใจประชาชนที่สุดเข้ามาบริหารบ้านเมืองให้ดียิ่งขึ้น โดยนายแสวงบุญมีเลขาธิการคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.กล่าวว่าการเลือกตั้งสมาชิกสภากรุงเทพมหานครและผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครที่จะมีขึ้นในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคมนี้ คณะกรรมการการเลือกตั้งได้เตรียมความพร้อมในการอำนวยความสะดวกให้ประชาชนออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งรวมถึงมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า อย่างเข้มข้น ร่วมกับกระทรวงสาธารณสุขรวมถึงเมืองพัทยาที่จะมีการเลือกตั้งนายกเมืองพัทยาด้วยเชื่อมั่นว่าจะไม่มีปัญหาเกิดขึ้นอย่างแน่นอน ทั้งนี้ทันทีที่ปิดหีบลงคะแนนในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาจะมีการนับคะแนนทันทีณหน่วยเลือกตั้งและจะทราบผลคะแนนอย่างไม่เป็นทางการในเวลา ยี่สิบสองนาฬิกา ส่วนผลคะแนนอย่างเป็นทางการ หากไม่มีปัญหากกต.ก็จะประกาศรับรองต่อไป อย่างไรก็ตามช่วงโค้งสุดท้ายของการเลือกตั้งยังไม่มีเหตุการณ์ที่น่ากังวลเรื่องการทุจริตเลือกตั้งเกิดขึ้น ซึ่งการเลือกตั้งผู้บริหารท้องถิ่นในครั้งนี้ถือว่ามีความสำคัญอย่างมากจึงอยากให้ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งชาวกรุงเทพมหานครและเมืองพัทยาเห็นความสำคัญเพราะอำนาจอยู่ในมือทุกคนว่าอยากเห็นกรุงเทพมหานครหรือเมืองพัทยาเป็นอย่างไรจะต้องออกไปใช้สิทธิ์ของตัวเองเลือกคนดีเข้ามาบริหารบ้านเมืองและที่สำคัญต้องไม่ลืมเตรียมเอกสารหลักฐานที่จะใช้ในการลงคะแนนให้พร้อมรวมทั้งตรวจสอบรายชื่อและหน่วยเลือกตั้งที่ตัวเองมีรายชื่ออยู่เพื่อความสะดวกรวดเร็วมากยิ่งขึ้น
อยากให้ผู้มีสิทธิเลือกตั้งนะครับให้ความสำคัญเพราะว่าท่านอยากเห็นเมืองพัทยาหรือเห็นกทมเป็นอย่างไรนะครับอำนาจอยู่ในมือท่านในวันเลือกตั้งนะครับท่านก็ไปเลือกคนที่ท่านคิดว่าดีที่สุดสำหรับกทมหรือเมืองพัทยาให้ประชาชนเนี่ยนะครับเตรียมเอกสารหลักฐานที่จะใช้ในการไปใช้สิทธิเลือกตั้งบัตรประชาชนบัตรที่ราชการออกให้ที่ติดรูปรูปตัวเราเนี่ยนะครับแล้วก็ดูจากหนังสือแจ้งเจ้าบ้านที่จะบอกว่าท่านลงคะแนนที่หน่วยใดถ้าท่านไม่อยากเปิดหนังสือแจ้งเจ้าบ้านท่านก็สามารถดูจากแอปพลิเคชันของ Smart Vote หรือถามหนึ่งสี่สี่สี่ครับ
อย่างไรก็ตามกฎหมายกำหนดให้การเลือกตั้งเป็นหน้าที่ของทุกคนจะต้องปฏิบัติตามหากไม่ไปเลือกตั้งจะถูกจำกัดสิทธิ์ทางการเมืองหลายอย่างแต่หากมีเหตุจำเป็นติดภารกิจไม่สามารถเดินทางไปใช้สิทธิ์ก็สามารถแจ้งเหตุจำเป็นที่ไม่อาจเดินทางไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งล่วงหน้าได้เจ็ดวันหรือภายในเจ็ดวันนับจากวันเลือกตั้ง โดยสามารถแจ้งได้ที่นายทะเบียนอำเภอที่มีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้าน ศักดิ์สิทธิ์ประดับศิลป์รายงาน